ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้บุญธรรม channel มาอยู่ที่ วัดบ้านยางเครือ ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วัดพระเจ้าใหญ่บ้านยางเครือ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนในเขตตำบลเมืองทุ่ง และประชาชนทั่วไป พระเจ้าใหญ่วัดบ้านยางเครือ เป็นพระพุทธรูปปางมาวิชัย ศิลปะล้านช้าง องค์ศักดิ์สิทธิ์นี้ที่มีอายุเก่าแก่ราว 312 ปี ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าใหญ่วัดบ้านยางเครือ เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่มาโดยตลอด ประชาชนทั่วสารทิศต่างเดินทางมาขอพรในสิ่งที่ตนหวังและสมปรารถนา สมดั่งใจปรอง หากมีโอกาสก็เชิญมากราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตครอบครัวการงานราบรื่นตลอดไป วัดบ้านยางเครือวัดแห่งนี้แรกสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2250 แสดงให้เห็นว่าชุมชนแห่งนี้มีผู้คนมาอาศัยอยู่บริเวณนี้มาก่อนแล้ว ก่อนที่เจ้ามงคลจะเสด็จลงมาสร้างเมืองศรีภูมิในปีพ.ศ. 2256 เป็นต้นมา สถานที่ตั้งวัดแห่งนี้ คือ วัดบ้านยางเครือ ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญหรือมากราบสักการะบูชาขอพรตามกำลังศรัทธาได้นะครับ สวัสดีครับ